สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมช่างไก่นะครับผมและเครื่องอ่า เป็นนี่เป็นเป็น iPad Pro สิบจุดห้า นะครับผมอาการที่มาในวันนี้นะครับ ก็คือ แบตเตอรี่ บวมนะครับผมดันจอ นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับ เนี่ยของเดิมก็คืออย่างนี้เลย ปูดมาเลยครับ เราได้ทำการแกะเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ ประกอบล็อกยึดกาวนะครับผมพร้อมส่งนะครับผมก็ใช้งานได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับผม ก็สามารถ เข้ามา ปรึกษานะครับ สอบถามกันได้นะครับ ที่ Smile IT Service ทุกช่องทางได้เลยนะครับผมวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ